กินอะไรอ่ะ
นะ
กินอะไร
กินข้าวดิพี่
นี่พี่ซื้อให้นะเว้ย
จริงเหรอ
เองสำนึกบุญคุณมั้งไหมวะ
ขอบคุณมากที่พี่พีชจะลงไปซื้อข้าวผมเพราะว่างานผมยุ่งไงอันนี้พี่พีชก็ลงมาซื้อข้าวอ่ะ
สำนึกไหม เออพี่ซื้อข้าวให้อ่ะ ทีหลังอ่ะขอบคุณพี่ด้วยหรือเปล่า
ครับผม
อืมแล้ว
ผมขอบคุณตลอดพี่ผมก็ นะเคารพตลอดแหละเนี่ย
แล้ว แล้วตอนนั้นที่รถไฟหน้าเองเสียพี่ขับไปส่งบ้านเนี่ย
ใช่วันนั้นวันนั้นโอ้โหถ้าไม่ได้พี่พีชก็คือแบบ
เออ
แย่อะ
แล้วตอนหลังเองมาอะไรโพสต์
แย่เลยวันนั้นอ่ะ
เฟซบุ๊ก สวัสดีครับช่องพีเตอร์วิกเตอร์ข่าวอะไรเร็วแรงทะลุนรกนี่นะครับเราจะมาพูดเรื่องของดราม่านะครับเจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่นกับ น้องเก้าเกริกพลนะ
เก้าเกิดผม
ใช่เกริกพลจงเอื้อมกลาง รู้จักปะน้ำมันเครื่อง
คุณคุณ
เนี้ยก็ไอ ล่าสุดเนี่ยมันมีดราม่าก็คือ
นี่
ไอ ไอเจนนี่อ่ะมันเป็นเจ้าของค่าย
ใช่
เออแล้วลิลลี่อ่ะเป็นน้อง
ลิลลี่เป็นน้องผมสั้น
น้องก้าวน้องก้าว ที่น้องผมสั้นที่อะไรน่ารักอ่ะ ยังไม่โต
ที่ไปดูตูดใคร
รายการเหี้ยมาก
โอ้ย
ไม่คืออย่างนี้
อ่า
เมื่อกี้ที่พี่แบบแกล้งเองอ่ะก็คือ
อ่าอ่าอ่า
ตอนนี้มันมีดราม่าเพิ่มเข้ามาเว้ย
อือฮึ
แฟนของเจนนี่อ่ะชื่อเนเงินเป็นนักมวยนะเว้ย
อ๋อเป็นนักมวยเหรอ
มวยโค้กอ่ะ
มวยโค้ช
เออเขาเขาก็มาโพสต์ทวงบุญคุณเว้ยบอกว่า
อ่า
เขาโพสต์นะสมัยอัวเป็นเด็กแว้นอยู่ต่างจังหวัดอ่ะ
อืม
ว่าเจอไอเด็กเนี่ยมันหาเห็ดอยู่ข้างทางอ่ะแล้วไฟรถมันแตกอัวขี่รถไปส่งถึงบ้านเลยนะ
อืม อ่า
เออ
คุณคุณ
เออเออมาโพสต์ตอนเนี้ยแบบว่าประมาณว่าพอน้องมีปัญหากับแฟนตัวเองก็มาโพสต์ว่าเอ้ยเออเมื่อก่อนรถเสียกูขับไปส่งถึงบ้านเหี้ยทัวร์ลง
อ่า คิดให้ทัวร์ลง
ทัวร์บอกว่า มึงแล้วทำไมอ่ะแค่ขับส่งถึงบ้านจริงๆนะเว้ยถ้าคนแบบทำอะไรให้แล้วมาทวงคุณทีหลังเองรู้สึกไง
มันทุเรศอ่ะ
รู้เลยนะ
เออมันทุเรศอ่ะจริงๆคุณเราอ่ะอย่างนี้อย่างนี้
ใช่ เออ
ทำงี้ได้ไงอ่ะแล้วมัน
ก็ตอนนี้ทัวร์ลง คอมเมนต์ชาวเน็ตเขาก็ แทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เว้ย เขาเข้าข้างน้องก้าวน้องก้าวรู้จักเปล่า น้องก้าวเพลงได้หมดถ้าสดชื่นเคยฟังไหม
คุ้นๆเหมือนคือเหมือนแบบเคยได้ยินตามตามตามโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไม่ไกล
คุ้นๆนะเหมือนได้ยินเอออันนี้กูทำอะไรนะฮะนี่คุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> ไม่ไม่
เออ ใกล้ๆไหม
มันคุ้นๆเคยได้ยินเคยได้ยินตามโซเชียล
เออเคยเคยฟังใช่ไหม เออเดี๋ยวเล่าให้ฟังน้องก้าวอ่ะมันเพลงนี้มันมีร้องสองคน
อ่า
อ่ามันจะมีน้องผู้หญิงฮะน้องลิลลี่ร้องฮะ
ใช่
เลิกคุยน้องอัมเบอร์อะไรฮะ
อ่าอ่า
เออไอ้น้องก้าวเขาจะร้องร้องร้องชื่อเพลงมันเขียนว่า featuring ก้าวเกิดเกิดพล
อืม
ชื่อเพลงว่าเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว
ไม่ได้คนเดียว
ยอดวิวล่าสุดสามสามร้อยสี่สิบกว่าล้านวิวนะเว้ย
โหสามร้อยกว่าล้านเลยเหรอ
เออในในข่าวบอกว่า
เฮ้ยมันดังขนาดนี้เลยเนี่ย
ในข่าวบอกว่า
อืม
ได้ประมาณสอง ได้ตังค์คือคือตอนประมาณร้อยล้านวิวอ่ะได้ตังค์ประมาณสองล้านอ่ะนี่สามร้อยล้านก็ได้น่าจะได้หกเจ็ดล้านอ่ะ
อืม อืม
อ่าแล้วก็คือคือส่วนแบ่งอ่ะน้องก้าวเขาบอกว่าเคยคุยสัญญาใจไว้จะให้เจ็ดสิบสามสิบก็ในเพลงอ่ะน้องร้องคนละครึ่งเลยอ่ะแล้วแบบน้องก้าวก็เสียงเสียงดีเพราะตอนนั้นเนี่ยก่อนที่ก่อนที่เจนนี่อ่ะลิลลี่จะดังอ่ะก็เป็นนักร้องแบบบางบ้านบ้านต่างจังหวัดใช่ไหม
อืม ได้ยินกันเฉพาะกลุ่ม
ไม่ไม่ได้ดังเลย
เออ
เออแบบ เจ๋งกับโปโลอ่ะเออ
อ่า
แล้วทีนี้ แล้วทีนี้พอเพลงเนี้ยมันจะเกิดเขาแต่งเพลงอะเจนนี่อ่ะเจนนี่เขาแต่งเพลงอ่าแล้วเขาก็ชวนน้องน้องก้าวตอนนั้นมีดีกรีเป็น
เจนนี่คนแต่ง
นักร้อง The Voice นะเว้ย เวที The Voice
อ๋อเขาเคยเคยไปประกวด The Voice Kids นี่เหรอ
เออคือเขาเรียกว่ามีดีกรีเลยนะก็ชวนมาแล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออแบบเดี๋ยวจะให้ส่วนแบ่งเจ็ดสิบสามสิบน้องก้าวเขาบอกอย่างนี้นะ
อ่า อืม อืม
แต่ว่าพอเพลงมันดังปุ๊บอะก็ไม่เคยแบ่งไง
อืม
เขาก็เลยมาโพสต์ว่าเอ้ยพ่อพ่อน้องพ่อน้องก้าวก็เลยโทรไปด่าเจนนี่แบบไม่ไม่ส่งให้ลูกกู
อ่าอ๋อ
ไม่ด่ายาบอะด่าด่ายาบอะเขาเขาอาจจะพูดเชิงเนี้ยอาจจะไม่เออก็นั่นแหละเขาก็เลยเป็นดราม่าว่าโพสต์ตอบโต้กันนะแฟนเจนนี่มาโพสต์เฮ้ยทวงบุญคุณเมื่อก่อนเคยขับรถไปส่งบ้านนะเว้ยเออ
เรื่องผลประโยชน์ เออ
สรุปก็คือนี่ครับเห็นตรงกันนะครับว่า เอาแค่เนเงินนะเอาแค่เคสเนเงินนะแฟนที่ไปโพสต์เงี้ย
อืม อืม
ไม่สมควรโพสต์ถูกปะ
ใช่
คือถ้าเราจะให้อะไรใครอ่ะหรือว่าแบบช่วยเหลือใครอะไรเงี้ยเราไม่ควรจะมาทวงบุญคุณทีหลังเพราะว่า
มันไม่หล่อไม่เท่มันไม่เท่
ทำ เพราะว่ามันมันจะผิดหวังก็คือถ้าเราทำอะไรแล้วเราหวังผลตอบแทนนะ
อืม
แล้วถึงเวลาเราไม่ได้อย่างนั้นนะมันก็ผิดหวัง
ใช่
สู้แบบทำออกมาจากใจดีกว่าช่วยเหลืออะไรเงี้ยเนี่ย
จริงพี่
ซื้อข้าวให้กินทุกวันเลยไม่หวังอะไรเลย
เออใช่พี่พีชใจดีมากซื้อซื้อช้อนให้ผมไปกินไม่งั้นผมไม่รู้จะกินข้าวยังไง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องร้องไห้หรอ ไม่ต้องร้อง อ่าโอเคขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนะครับ